วันนี้เดี๋ยวจะให้เล่นเพลงนะเดี๋ยวนี้จะให้เล่นเพลง เพลงเพลงนี้นะครับเพลงที่มีชื่อว่า เพลงที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะพอเราเข้ามาในแอปนี้นะแอป Perfect Piano เนาะในเรียนดูตามครูไปนะลูกเนาะนะครับ กดเข้าไปที่เรียนรู้วิธีเล่นนะครับเรียนรู้วิธีเล่น เนาะ เราก็จะขึ้นมาชื่อเพลงเนาะ เดี๋ยวจะให้เล่นเพลงเพลงนี้นะครับ นะเพลงนี้นะครับอ่าเขาเรียกอ่านว่าอะไร By Bridal Chorus ใช่ป่ะ Bridal ใช่ป่ะ Bridal Chorus นะครับเพลงนี้เนาะ นะครับตั้งแบบตั้งแบบยากเลยแล้วกันเนาะตั้งแบบยากเลยแล้วก็เป็น เป็นน้ำตกเนาะแล้วก็เป็นฝึกนะครับนะเพลงเพลงนี้นะนะครับ Bridal Chorus นะครับนะ stop อ่าหยุดก่อนเดี๋ยวหัวเปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ ขอเอาเป็นออร์แกนอ่านะครับย้อนกลับไปหน่อยอ่า อ่าเริ่มใหม่นะครับนะ อ่าเห็นไหมจบละเพลงมีอยู่แค่นี้นะครับเพลงมีอยู่แค่นี้ เนาะเอาใหม่อ่าเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนเมื่อกี้มันดังไปเนาะ อ่านะครับเพลงมีอยู่แค่นี้เองนะนะครับเพลงมีอยู่แค่นี้นะครับนะ ปามปาดาดามปามปามปาดามเป็นเพลงอะไรเพลงที่แบบเขาใช้ในพิธีพิธีแต่งงานของของคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนาะในโบสถ์อ่าเขาจะได้เพลงนี้เนาะเพลงไม่ยากมากลูกเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะ อ่านะครับ ได้เท่าไหร่ได้แค่เจ็ดสิบอ่าเอาไหมนะครับยังไม่พอใจเนาะเจ็ดสิบยังไม่พอใจนะครับ อ่าเอาใหม่อ่าขออีกรอบนึงนะครับ อ่าได้เก้าสิบเจ็ด เมื่อกี้รู้สึกตอนท้ายมันเหมือนจะเล่นมันจะเล่นสองตัวนะเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเหมือนใช่น่าจะใช่ นะ อีกรอบนึงนะครับ อ่านะครับได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพลงนี้นะครับนะ Bridal Chorus นะครับนะ Bridal Chorus เนาะเพลงนี้เพลงนี้นะเพลงนี้นะครับนะชื่อเพลงเพลงนี้นะ Bridal Chorus นะเดี๋ยวเราจะเล่นเพลงเพลงนี้นะนะอ่าเล่นเพลงเพลงนี้นะลูกนะนะครับ ดูและฟังนะอ่าเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ อ่านะครับนะอันนี้คือดูและฟังนะนะครับ อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายแล้วนะครับนะรอบสุดท้ายแล้วนะนะเดี๋ยวครูจะอัพคลิปให้นะครับนะนะครับ นะครับอีกรอบหนึ่งนะ อ่านะนะครับนะ นะครับเพลงเพลงนี้นะครับนะเพลงเพลงนี้นะนะครับเข้าไปเข้าไปเล่นนะครับลูกนะนะครับแล้วก็แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์นะครับนะนะครับส่งเข้าไปใน ไลน์เนาะนะครับส่งไปในอัลบั้มนะครับนะส่งเข้าไปในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะครับนะ เนาะนะครับ เพลงเพลงนี้นะเป็นเพลงใช้ใช้สำหรับอ่าสอบเนาะเพลงนี้ใช้สำหรับสอบนะก็ไม่เรียนก็ส่งไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวครูจะดูแล้วก็ให้คะแนนพวกเราเนาะชื่อเพลงเพลงนี้นะนะครับก็เราลองเล่นตามดูนะครับนะเวลาส่งคลิปวิดีโอให้มีทั้งทั้งคลิปที่เราเล่นแล้วก็ตัวอะไรตัวเปอร์เซ็นต์ที่ที่โชว์มากับกับคลิปด้วยเนาะนะครับก็จะให้ให้สองส่วนด้วยกันเนาะ อย่าลืมอย่าลืมเข้าไปรับชมแล้วก็ฝึกเล่นตามส่งมาด้วยนะนะครับนะนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะนะครับ